ไปเบิ่งเรื่องของการสกัดกั้นสินค้าที่ผิดกฎหมายนะครับบ่ได้นำเสียภาษี โดยเทื่อนี้ครับเจ้าหน้าที่ได้มีการตรวจจับนะครับผู้ที่ลักลอบขนสินค้ายาสูบหนีภาษีตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาอยู่ในอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจประจำกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองหนึ่งสี่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสภ.บัวเชษและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับโดยร่วมกันจับกุมโตผู้ต้องหาลักลอบขนสินค้าหนีภาษีจำนวนสองรายนั่นคือนายบุญร่วมกระแสโสมอายุสี่สิบเจ็ดปีสัญชาติไทยชาวจังหวัดมุกดาหารนางลัคนาเจียวร่ำอายุห้าสิบเก้าปีสัญชาติไทยชาวจังหวัดสุรินทร์พร้อมของกลางก็คือยาสูบซิการเรตหลายยี่ห้อจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน ซอง รถยนต์บรรทุกส่วนบุคคลยี่ห้อโตโยต้ารุ่นวีโก้สีดำทะเบียนบรแปดหนึ่งสี่เจ็ดสุรินทร์หนึ่งคันอยู่ที่บริเวณป่าด่านทิศตะวันออกบ้านตระเวงหมู่ที่สองตำบลจรัสอำเภอบัวเชษครับโดยกล่าวหาโดยกล่าวหาว่าร่วมกันมีไว้เพื่อขายซึ่งสินค้าที่บ่ได้เสียภาษีมีไว้ในครอบครองซึ่งสินค้าที่บ่ได้เสียภาษีตามพระราชบัญญัติสรรพสามิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ทั้งนี้นะครับมีสืบเนื่องมาจากคณะเจ้าหน้าที่ได้ยินเสียงรถต้องสงสัยนะครับก็เลยออกตรวจสอบพบชาวบ้านสองคนมี ท่าทางมีพิรุธก็เลยขอตรวจสอบรายละเอียดพ้อว่าในรถมีของผิดกฎหมายก็เลยแสดงตัวเข้าการจับกุมนำผู้ต้องหาพร้อมของกลางส่งพนักงานสอบสวนสภ.บัวเชษเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปครับ